สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel นะคะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้าวันนี้จ้าจอยก็มีแนวทางหวยฮานอยเป็นสูตรแยก3นอยวันที่19เดือน3 2565มาให้พี่พี่ FC ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปวันที่18เนาะจ้านอยพิเศษกับนอยปกติจอยให้พี่ FC ร่วมกันเนาะจ้าเพราะว่าตัวเด่นตัวรูดตัวเดียวกันเนาะจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถสลับจับใส่กันได้เนาะจ้า ผลสรุปจ้านอยพิเศษ จอยให้43รูด ผลสรุปบนจ้า619 2ตัวล่าง95รูดไปเนาะจ้า95ปกติจ้า76รูด VIP 76รูดจ้าผลสรุปบน202 02รูดไปเนาะจ้า2ตัวล่างออก96 96ก็เข้าตัวกับ69เนาะจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกับจ้าเด่น6รูด6มาจ้า VIP จ้าบน646 46คือมาตัวกลับเน้นๆเนาะจ้า64เนาะจ้าพี่ FC จ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้าเด่น6รูด6มาเนาะจ้า2ตัวล่างออก94 94รูดไปเนาะจ้า ยินดีกับพี่ FC ติดตามแนวทางหวยฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่18เนาะจ้าพี่ FC จ้าเข่า2นอยเนาะจ้าก็คือนอยปกติเนาะจ้า96เข้าตัวกลับ69เนาะจ้าเด่น6รูด6มาจ้านอย VIP เนาะจ้า46เนาะจ้า46ก็มาตัวกลับ64เนาะจ้าเน้นๆจ้าเด่น6รูด6มาจ้าคำเตือนจ้าคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิดจ้าพี่ FC จ้าสำหรับวันที่19เดือน3ฮานอยสูตรแยก3นอย มื้อนี้จ้านอยพิเศษกับ VIP กับตัวเด่นตัวรูดตัวเดียวกันจ้า สามารถสลับจับคู่ใส่กันได้เลยเด้อจ้าพี่ FC จ้าเด่น5 4รูดจ้า VIP ก็5 4รูดจ้าสำหรับพิเศษกับ VIP วันนี้เนาะจ้าสามารถสลับจับคู่ใส่กันได้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถสลับใส่กันได้เลยจ้า5มี50 51 52 56 40 42 45 49 53 57 58 59 41 43 47 48 78นี่บ่เห็นมาโดนเลยเนาะจ้าพี่ FC จ้าปกติจ้า เด่น3 2รูดจ้า 30 34 36 39 21 24 26 29จ้า เด่น5กับ4 VIP กับพิเศษ ตัวที่จอยชอบจ้ามี49 52 58 40 53 ปกติ36 26ตามนี้เนาะจ้าพี่ FC จ้าสำหรับนอยพิเศษกับ VIP เนาะจ้าสามารถสลับจับใส่กันได้เนาะจ้าร่วมกันได้เลยเนาะจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ FC จ้าบางครั้งก็อาจจะเข้ามากบางวันก็อาจจะเข้าน้อยนะคะเข้าบ้างหลุดบ้างจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าสุดท้ายจ้าขอให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปสำหรับคลิปนี้จอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า